Chukemon
โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับเกม Cookie Run Kingdom นะฮะ ก็เป็นเกมยอดฮิตของใครหลายๆคนนะ ตอนนี้เลยนะ เรียกได้ว่ามาแรงสุดๆเลย แน่นอนว่าเราก็เล่นกับเขาด้วยเหมือนกัน ตอนนี้ก็เวลสามสิบเจ็ดแล้วนะฮะ ก็ก็ก็เยอะอยู่อะ <laughs> นั่นแหละ วันนี้ก็คือเป็นวันอัปเดตใหญ่นะ เพิ่มระบบกิลเข้ามาแล้วก็เพิ่มคุกกี้ตัวใหม่เข้ามานะฮะ วันนี้เราก็จะมาสุ่มเกลือ เอ้ยไม่ใช่ สุ่มคุกกี้ตัวใหม่กันนะฮะ ว่าจะหมดไปเท่าไหร่ถึงจะได้ เราก็ไปเข้าหน้าสุ่มกันเลย เป็นคุกกี้รสลาเต้นะฮะ อืม ก็เป็นคุกกี้ที่เรียกได้ว่ามี skill ที่น่าสนใจสุดๆ กับความสามารถในการรวบศัตรูแล้วก็ใบ้อะนะ เรามาดู rate กันสักหน่อย rate การออกอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับการเพิ่ม rate ลาเต้นะ อืม ก็มา เรามีเพชรอยู่ หมื่นแปดพัน เพชรกับพิมพ์ตัดคุกกี้ ยี่สิบเอ็ด อัน แล้วก็มีพิมพ์ตัดระดับสูงอีก เจ็ดสิบสอง อัน ก็เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่า เรามาตีกันคร่าวๆนะ ก็เหมือนสุ่มครั้งหนึ่งเนี่ย มันใช้ สามร้อย เพชรใช่ปะ เรามีอยู่ทั้งหมด อ่า เก้าสิบสาม พิมพ์สุ่มก็จะตีเป็น ก็ได้มาเป็น อ่า สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย เพชร รวมกับ หมื่นแปดพันห้าร้อย เพชรที่เรามีอยู่ ก็จะเป็น สี่หมื่นหกพันสี่ร้อย เพชรนะฮะ ก็หลังจากที่เราคำนวณคร่าวๆก็จะประมาณนี้แหละนะ ประมาณ สี่หมื่น กว่าเพชร เรามาดูกันว่าจะออกเมื่อไหร่นะฮะ มันจะเรทมันจะเกลือขนาดไหน ไป ลุย ไปก่อนเลย สิบ อัน ไม่รอช้า ชึบ ตึบตึบตึบ อืม มาทรงนี้
<laughs> Yeah, boy.
แม่มดตาแดง เค็มปีเลย คือถ้าแม่มดตาแดงนี่คือเกลือนะฮะทุกคน ชึบไป กดไปแบบไม่รอช้า เราจะสคิป เพราะว่ามันเกลือนะ ติ้ง คุกกี้นักกล้าม คุกกี้พี่โตไป ชึบ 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 เฮ้ย ได้หินวิญญาณลาเต้ด้วย คุกกี้แปรธาตุ อืม สตรอเบอรี่ก็มา อือหือ อือหือ เออหือ มารัวๆ ชืบโอเคก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเกลือรอบแรกของเรายังดีนะได้เศษมา สี่อันโอเคไปลุยกันต่อนี่ขนาดตู้เพิ่มเรทนะเนี่ย ชึบ เฮ้ยไออันนี้อันนี้อย่าบอกนะว่า ตาหวาน แปลว่าเราต้องได้ epic หนึ่งตัวนะฮะอย่างต่ำเอาโอเคมาหนึ่งตัวจริงๆด้วยมาเดี๋ยวเราค่อยๆกดไป ปึ๊บปิ้ง มาแล้วมาแล้วมาแล้วอย่างน้อยตัวหนึ่งเว้ย เฮ้ยเฮ้ยออกแต่ตัวแรกเลยปะเนี่ย เฮ้ย
쓰디쓴 실패라도 부드러운 우유 몇 방울이면 달콤해질 거야.
ได้แล้ว
좀 니? 언제든 들어줄.
ได้แล้วเหรอโคตรไวเลยอะ ได้แล้วทุกคนเราได้ตัวใหม่แล้วนะฮะลาเต้โอ้โห มาไวมากมากอ้าวเปิดเปิดได้แล้วอะแค่แค่ยี่สิบรอบเองอะยี่สิบโลยี่สิบโล ก็คือทีละสิบสองรอบได้เลยอ้าวก็ดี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 ออกออกง่ายๆหน่อยออกง่ายๆออกง่ายๆเออดีเหมือนกันแฮะ <laughs> โอเคเลยมาถึงก็ได้แล้วอะครับ อ่า ได้หินวิญญาณด้วยเอาไว้อัพดาวนะเก็บสะสมหินวิญญาณหรือเปิดได้ตัวซ้ำงี้นะ นักสำรวจ ได้แล้ว ได้แล้วใช่ได้แล้ว แถมได้เศษมาเพิ่มอีกหกเศษนะ โอเค โอเคเลยมาไหนๆก็ ก็สุ่มมาขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเราไปสุ่มต่อเลยแล้วกันนะฮะกับใน อ่าของตู้นี้นะตู้ที่ไม่ได้เพิ่มเรท ก็อัตราการออกมันก็จะต่ำลงมาหน่อย อืมใช่ อันนี้ หนึ่งจุดสี่ ใช่ป่ะแต่ถ้าตู้ไม่เพิ่มเรทเหลือแค่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า เองอะสำหรับการออกน้องคุกกี้รสลาเต้นะ แต่เราดองเราดองตั๋วสุ่มคุกกี้มาเยอะแล้วเราก็ไปเปิดเปิดกันเลยแล้วกันไป ชึบชึบ อือหือตาหวานด้วยมามามา อ่ะในตัวหนึ่งอยากรู้จังเลยว่าตัวอะไรไป อ่าโอเคไอ้เกลืออยู่เกลืออยู่หินนางฟ้ามาละ โอเคอันนี้หิน ก็ยังหินอยู่ ตัวอยู่ไหน เอาละมาดูสิได้ epic ตัวอะไร ชึบ โอ้โหคาวบอยคุกกี้ข้าวไรนะ อืมเอาไปอัพดาว ใช่เอมโอเคได้แลมาอีกตัวหนึ่ง หมากฝรั่ง กัมบอลโอเคอย่างน้อยก็ยังไม่เกลือได้มาอยู่ อ่ะ ไปสุ่มต่อยาวๆนะ ถ้าถ้าเกิดแม่มดไม่ได้ตาหวานเราจะ skip ไปเลยนะ skip skip โอเค เค็มปี อือหือตาแดงอีกแล้ว ก็ยังคงเค็มเหมือนเดิมได้คุกกี้น้องกล้าหาญมาจนอัพห้าดาวได้แล้วเนี่ย ปริ้ง เอาวะ มาวะ มาวะ ในที่สุด ชืบ อะไรเอ่ย จอกอะไรเอ่ย ได้อีพิกมาตัวนึง มาดูกันนะฮะ ว่าจะได้ตัวอะไร โอเค หินพ่อมด เอาละ อันนี้ตัวแรกได้นักสำรวจ ก็เป็นตัวที่เก่ง เอาไว้ใช้ปราบมินิบอสได้ดีเหมือนกัน กล้าหาญอีกแล้ว มา ใครอีก แครอท น่ารัก สตรอเบอรี่จิ้งจอกเก้าหาง มาทีนี้แหละได้ตัวอะไร ชึบ ทับทิม น้องทับทิม เจ้าป่า หมากฝรั่งอีกแล้ว โอเค ได้น้องทับทิมมา เอาไปอัพดาว เหลืออีก สามสิบ อันใช้ให้หมดเลยแล้วกันนะ ไป หวานไม่หวาน หวานไม่หวาน โอเค ไม่หวาน อืม เค็มไปตามระเบียบนะฮะ ไป ลุยยาวๆนะ ชืบ อืม ไม่รอด นักสำรวจอีกแล้ว มาบ่อยเหลือเกิน ไป สิบอันสุดท้าย ชึบชึบชึบ ปิ้ง ตาแดงมาเชียว อ่า โอเค เจ้าหญิง ก็ถือว่าดีนะ เราเปิดตู้เพิ่มเรทได้ ตั้งแต่สอง ไอ้รอบ รอบที่สองเลยอะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ เพราะว่ามันเพิ่มเรทแหละ แล้วก็ได้ ได้แบบว่าเรายังไม่เสียเพชรสัก สักแอะเลยนะ <laughs> ใช้ ใช้ตั๋วฟรีที่เราเก็บมาเนี่ย อ่า สุ่มได้ก็ถือว่าโอเค คุ้มกำไรนะฮะ สำหรับรอบนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราเอามาลองใช้เพชรสุ่มดูบ้างว่าจะออกไม่ออกสักรอบหนึ่งนะ ไป สามพัน เพชร ลองหน่อย ชึบ เค็มไหมนะ เค็มไหมนะ เค็มปีนะฮะแม่เก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่นก็ดีอยู่แล้ว กาชานี่มันอารยธรรมชั่วร้ายจริงๆอืมได้พ่อมดกับน้องแครอทมา โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูน้องลาเต้ให้เราสุ่มได้กันดีกว่า แพ็กเกจฉลองแม่โฆษณาต้องมานะฮะพอเราสุ่มได้มันก็ต้องมีแพ็คมาขาย คุกกี้รสลาเต้อยู่นี่ชึบ
쓰디쓴 실패라도 부드러운 우유 몇 방울이면 달콤해질 거야.
อือหือเสียงพานี่แบบว่าทรงอาเจมากๆเลย โอ้ยกดผิด
졸업한 지 얼마 일 분 일 초까지 시 간을 아 껴 쓰는 쿠키가 있었 지.
มาเรามาดูเรามาอัพเวลกันเลยดีกว่าเรามาปั้นน้องลาเต้กัน
정말 대단했 어.
ถามว่ามีไซไหมเท่าไหร่มีแค่นี้แหละฮะน้อยมากอัพได้ถึงเวลอะไรวะเนี่ย ยี่สิบหกเอายี่สิบห้าพอเดี๋ยวค่อยไปอัพต่อ
음, 여유를 즐겨볼까?
ช่องท็อปปิ้งเปิดไมค์แล้วเดี๋ยวค่อยใส่ ความสามารถก็คือสร้างวงแหวนเวทลาเต้และรวบรวมเหล่าศัตรู เพื่อสร้างความเสียหายและติดสถานะใบวงแหวนจะสร้างความเสียหายต่อเนื่อง skill คล้ายๆน้องเอสเปรสโซ่เลยนะโดยใจกลางวงแหวนจะแรงที่สุดนะฮะไปอัพเวล skill ด้วย ชึบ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  เวล skill ยี่สิบห้า โอเค ดู skill แรงไม่แรงเดี๋ยวไปลองกันนะฮะท็อปปิ้งยังไม่ได้ใส่ไปลองกันแบบ pure ๆเลย น้องลาเต้ไปผจญภัย ไปลองในด่านแรกเลยนะฮะด่าน test damage ตีชึบตีเท่าไหร่ตีทีละ แปดพัน อืมได้อยู่ติดขี้หมื่นสาม หมื่นสามมาเดี๋ยวมาดู skill กันชึบ
선생 님이 하는 거 잘 봐.
รวบมอนแล้วก็ระเบิด โอ้โหแล้วทำ damage ต่อเนื่องอยู่ด้วยเป็นระยะหนึ่งเลยนะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ แปดพัน อันนี้คือเวลเวลยี่ห้าอย่างเงี้ยไม่ได้ใส่ท็อปปิ้งให้ด้วยใช้ได้เลยเนี่ย skill ก็แรงเหมือนกันนะ ว้าวเจ๋งไปเลยน้องลาเต้โอเคเดี๋ยวเราคิดว่าตัวนี้อาจจะได้เป็นตัว
라떼 맛이 어 때?
meta นะอาจจะได้ปั้นมาใช้คู่กับน้องเอสเปรสโซ่ที่เป็นคุกกี้ตระกูลกาแฟเหมือนกัน ใช้ได้ใช้ได้ อืมก็เป็นไงกันบ้างนะกับการสุ่ม Cookie Run นะฮะหาคุกกี้ตัวใหม่น้องรสลาเต้นะฮะคุกกี้รสลาเต้ก็ที่ตอนนี้ก็กำลังเพิ่ม rate อยู่นะระยะเวลาก็ตั้งเดือนหนึ่งเนี่ยก็ ใครที่อยากได้น้องก็ไปสุ่มมานะฮะเพราะว่าตัวนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นติดตัว meta ได้เลยนะเพราะว่าสำหรับความสามารถ skill ในการ รวบมอนนะเป็น ซี ซี ที่ดีแถมยังมีใบ skill อีกด้วยก็น่าจะไปใช้ลง พี วี พี ได้ดีอยู่เหมือนกันก็ ไปลุยกันอย่าลืมดองเพชรคุณไว้เยอะๆนะฮะสำหรับเอามาสุ่มหาน้องลาเต้เพราะมันก็ค่อนข้างจะออกยากพอควร แต่เราสุ่มสองโลได้นะ นั่นแหละฮะ ก็ไม่ได้จะขิงอะไรสักเท่าไหร่หรอก โอเค ก็เอาไว้ติดตามคลิปใหม่ๆกันด้วยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ Cookie Run หรือเปล่า ช่วงนี้ก็ไม่ได้อัพคลิปลง channel นานมากๆเลยก็ขอโทษด้วยนะ แบบว่ามันไม่ค่อยมีเวลาว่างสักเท่าไหร่ก็ เจอกันคลิปหน้านะฮะ ฝากเนื้อฝากตัว ฝากติดตามด้วยนะ <laughs> โอเค บ๊ายบาย แล้วเจอกันสำหรับคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย ลาเต้สุดยอด